สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ในช่วง Mart in Trend นะคะเดนสุพีพงษ์พาณิชย์ก็กลับมาพบกัน ซึ่งหลายคนบอกว่าเอ๊ะสัปดาห์นี้เราจะมีอะไรมาเก๋ๆอีกไหมคะ มีค่ะ เพราะว่าไปที่กรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์นะคะเขาเก๋มากเลย เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้เวลาเป็นเงินเป็นทองนั่นเองเนี่ยก็บอกว่าแทบจะไม่มีเวลาคือประชุมแล้วเนี่ยแทบจะไม่มีเวลาทานข้าว แต่ถ้าใครที่ใช้โดยสารรถไฟนะคะที่วอร์ซอเนี่ยจะแบบเก๋มากเลย ไม่มีเวลายังไงก็สามารถที่จะบริหารเวลาได้เพราะอะไรรู้ไหมคะ ตรงป้ายของเส้นทางบอกเนี่ยทางรถไฟเนี่ยเก๋มากไม่ทราบว่าเมืองไทยผู้ว่าการรถไฟเพื่อนนั่นเองนะคะ อาจจะใช้แนวนี้นะคะมาทำกับคนไทยก็ได้ เพราะจะเขียนไว้เลยว่าสมมุติว่าแมคโดนัลล์นะคะก็จะเขียนอะไรบอกว่าจากสถานีนี้ไปสถานีนี้เอาอย่างเช่น กรุงเทพไปเชียงใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยจะมีเวลาให้คุณทานได้ประมาณ 5 นาที 10 นาทีฉะนั้นคนที่แบบว่าเอ๊ะฉันจะมีเวลาทานเหรอเพราะว่า จะไม่มีเวลาแล้วล่ะหมดเวลาอะไรเงี้ยแต่ทางแมคโดนัลล์เขาคำนวณให้เสร็จว่า ในช่วงระยะเวลาที่จะรอรถไฟสายต่อไปนั้น คุณมีเวลา 10 นาทีที่จะทานอาจจะเป็นแม็กฟิชแต่ว่าถ้าสมมติว่าในช่วงที่ต่อรถไฟในช่วงเวลานี้อาจจะทานได้แค่น้ำโค้กหรืออะไรทำนองนั้นนะคะ ก็เป็นอะไรที่โอ้โหเพิ่มยอดขายได้มหาศาลนะคะ จากที่คนไม่กล้าทานเพราะว่าคนกลัวตกรถไฟแล้วก็เวลาเป็นเงินเป็นทองนั้นทุกคนก็จะมีความรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวค่อยทานเย็นเดี๋ยวค่อยทานอะไรโรคกระเพาะจะถามหา ฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะโรคกระเพาะไปไกลๆเลย bye bye ได้เลยนะคะ เราก็สามารถที่จะบริหารจัดการอยากให้คนไทยนะคะ ได้มีใครใครก็ตามเนี่ยสามารถบริหารเวลาอย่างนี้ หรือแม้กระทั่งร้านอาหารฟู้ดต่างๆ ร้านอาหารจริงๆบางทีข้าวแกงเอาง่ายๆข้าวแกงของคนไทยเนี่ยมันก็ง่ายๆก็แค่ตักแกงอาจจะข้าวราดแกง2อย่าง3อย่าง เราก็สามารถบริหารเวลาได้ว่าอ่ะข้าวแกงจานนี้คุณใช้เวลาแค่10 นาที ก็อาจจะติดป้ายไว้ที่แบบว่าจากกรุงเทพไปโคราชไปหาดใหญ่อะไรทำนองนั้นนะคะ บอกว่าทานได้2จาน หรือทานได้ครึ่งจานหรืออะไรทำนองนั้น ตรงนี้เนี่ยก็เป็นไอเดียที่แปลกใหม่นะคะฉะนั้นคนไทยก็นำมาใช้ได้นะคะ เราจะนำสิ่งที่กิ๊บเก๋แล้วก็เป็นไอเดียที่เก๋มากเลยนะคะ ให้คนไทยเนี่ยได้ลองมาทำบ้าง เรามาลองแชร์กันว่าประเทศต่างๆ ในโลกนั้นมีไอเดียอะไรแตกต่างกันไปบ้าง คนไทยก็มีงวดหน้าเดี๋ยวฉันจะไปดูนะคะว่า คนไทยทำอะไรที่เป็น innovative ก็คือค้นสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ออกแบบสิ่งที่แตกต่างจากทั่วโลกเขาทำกัน เอาละค่ะ วันนี้ก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
เราต้องพักกันสักครู่แล้วนะคะ กลับมาช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมจะไปพบกับช่วง Social News สรุปข่าวสังคมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์กันค่ะ
ซัมซุงเปิดตัว 4 นักข่าวพลเมืองรายงานสดโอลิมปิกจากลอนดอน
SME Bank สถาบันการเงินของรัฐที่สนับสนุนเงินทุนและการพัฒนาผู้ประกอบการไทย
ขนมเปี๊ยะตรามิสเตอร์ชูนะครับของผมเนี่ยมีคุณสมบัติแป้งนุ่มไส้นุ่มรับทานง่ายไม่ฝืดคอผมคิดจะทำกล้วยอบต่อก็เลยลองไปที่ SCB Bank ดูสุดท้ายได้รับคำตอบว่าอนุมัติเงินกู้แล้วทำให้ผมเนี่ยต่อยอดธุรกิจทำให้ธุรกิจผมโตมาได้ขนาดนี้แล้วก้าวหน้าต่อมา
นึกถึงเงินทุนปรึกษา SME Bank ได้ที่สาขาทั่วประเทศโทร 1357
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคมและความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาดใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียวในรายการเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาทาง TNN 24ร่วมสนับสนุนโดย GM นิตยสารสำหรับผู้ชายที่มียอดผู้อ่านสูงสุดตลอด 25 ปี ครบเครื่องเรื่องที่ผู้ชายต้องรู้ พบกันทุกเดือนที่แผงนิตยสารใกล้บ้านคุณ เข้าสู่ช่วงสรุปข่าวสังคมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ Social News กันแล้วค่ะ เราติดตามเรื่องของงานอีเวนต์ดีๆ แล้วก็ข่าวสังคมดังๆกันที่นี่นะคะคุณผู้ชม ต้อนรับกระแสกีฬาโอลิมปิกนะคะที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษกันสักนิดหนึ่งค่ะ เพราะว่ากำลังฮือฮากันมากเลยทีเดียวนะคะซัมซุงนั้นก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการสำหรับการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ และทางบริษัทไทยซัมซุงค่ะก็มีการคัดเลือกนักข่าวพลเมืองนะคะจากบล็อกเกอร์ของคนไทยที่เข้ามาแข่งขันการเลือกได้ 4 คน เข้าไปเป็นผู้ที่เรียกว่าต่อไปจะเรียกเป็นนักข่าวพลเมือง รายงานผลการแข่งขันผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กเราไปติดตามรายละเอียดจากข่าวนี้กันค่ะ
บริษัทซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัด ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกลอนดอน 2012 ได้ประกาศผู้ชนะเลิศโครงการซัมซุง Global Blogger 4 ตัวแทนคนไทย ไปเป็นนักข่าวพลเมืองรายงานสดตรงจากลอนดอน ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กร่วมกับ 75 บล็อกเกอร์ที่ผ่านการคัดเลือกมาแล้วจากทั่วโลก ในระหว่างวันที่ 27 กรกฎาคม ถึง 12 สิงหาคมนี้
โครงการของ Samsung Global Blogger นะคะก็เป็นโครงการที่ Samsung เนี่ยได้เปิดโอกาสให้กับ Citizen Journalist นะคะหรือว่านักข่าวพลเมืองนะคะโดยที่เราคัดเลือกจากทั่วโลกเลยนะคะ 75 คนได้เข้าไปร่วมเป็นผู้สื่อข่าวนะคะที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกลอนดอน 2012 สื่อสารผ่านเทคโนโลยีที่ทันสมัยของซัมซุงนะคะกลับมาที่ประเทศของตัวเองนะคะโดยผ่านช่องทางของโซเชียลมีเดียนะคะทุกคนก็จะสามารถได้รับข่าวสารต่างๆจากโอลิมปิกโดยที่มีมุมมองแปลกๆนะคะจาก global blogger นะคะซึ่งไม่ใช่นักข่าวมืออาชีพ แต่ว่าเป็นนักข่าวซึ่งได้รับการคัดเลือกมานะคะในจากแต่ละประเทศเป็นคนธรรมดาธรรมดานี่นะคะแต่ว่ามีความสามารถมีทักษะในการที่จะนำเสนอได้น่าสนใจนะคะแล้วก็จะนำเสนอข่าวเหล่านี้ผ่านแง่มุมของตัวเองมา ก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะเข้ามาร่วมกันเชียร์นักกีฬาไทยของเราในกีฬาโอลิมปิกนะคะแล้วก็ติดตามเบื้องหลังการแข่งขันโอลิมปิก แล้วก็บรรยากาศในกรุงลอนดอนนะคะจากน้องๆ Samsung Global Blogger ของเราทั้ง 4 คนนะคะด้วยกันก็จะติดตามได้นะคะที่ www.samsungglobalblogger.com นะคะซึ่งเป็นเว็บ official ของเรานะคะแล้วก็ยังคงตามได้ตามบล็อกของน้องด้วยค่ะ
ซึ่งกิจกรรมนี้ถือเป็นกิจกรรมการตลาดที่ซัมซุงสร้างขึ้น เพื่อสนับสนุนกีฬาโอลิมปิก เป็นกิจกรรมที่บอกเล่าเกี่ยวกับกีฬาโอลิมปิก รวมถึงวัฒนธรรม แฟชั่น ศิลปะ และรูปแบบความบันเทิงที่แตกต่างออกไป โดยเหล่าซัมซุง Global Blogger ทั้ง 4 คน ซึ่งเป็นนักข่าวพลเมืองประกอบด้วย นายกรกฎสุริยะอาภรณ์ นายภูบดินทร์วิริยะพยัคฆ์นางสาวชยาภาบุญมานะ และนายจัสตินแบรตัน ผ่านทางอัปโหลดบล็อก วิดีโอ และภาพถ่ายมาแบ่งปันผ่านทางเว็บไซต์ www.samsungglobalblogger.com
สำหรับแรงบันดาลใจนะคะที่มาร่วมแข่งขันแคมเปญนี้เนี่ยหลังจากที่เราเริ่มเห็นโฆษณาของแคมเปญนี้เนี่ยเรารู้สึกว่า มันน่าสนใจนะแล้วก็อยากที่จะแสดงให้คนอื่นเห็นว่าคนไทยเนี่ยมีความสามารถตอนแรกที่เปิดเข้าไปดูเนี่ยก็เห็นว่ามันก็มีคนไทยบางคนที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้แล้วก็มีบางคนที่เก่งมากหรือเป็นต่างชาติเข้ามาแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนไทยอ่ะเราเกิดที่นี่โตที่นี่เป็นคนไทย 100% เราไม่เคยไปเรียนเมืองนอกอยากที่จะทำให้คนเห็นว่าเรามีความสามารถที่จะแสดงให้คนเห็นว่าเรามีคนติดตามนะทั้งบน Facebook ทั้ง Twitter แล้วก็สามารถเล่าเรื่องราวออกมาจากคลิปวิดีโอของเราได้ก็อยากให้ทุกคนนะคะติดตามพวกเราได้จาก www.samsungglobalblogger.com นะคะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็เราเข้าไปเชียร์นักกีฬาไทยกันค่ะไม่น่าเชื่อว่าปีนี้เราส่งนักกีฬาไทยกันไปกันหลายคนมากแล้วมีกีฬาที่น่าสนใจแม้แต่กระทั่งเทควันโดก็ส่งไปหลายคนนักกีฬาขี่ม้าหญิงสวยมากน้องคนนี้มียิงปืนแล้วก็แบดมินตันอีกนะคะก็นอกจากช่องทางอื่นๆที่ติดตามได้แล้วเนี่ยก็เข้ามาดูที่บล็อกของเราค่ะ
กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยจัดสัมมนาการเตรียมความพร้อมผู้ส่งออกสู่ AEC และสิทธิประโยชน์จาก FTA ที่ต้องรู้ครั้งที่ 3 ในกลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติก ผลิตภัณฑ์ยาง และปิโตรเคมี ที่โรงแรมดิเอมเมอรัลภายในงานได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญ ทั้งจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมการส่งออก กรมเจรจาการค้า กรมการค้าต่างประเทศ และกรมศุลกากร มาร่วมอภิปรายเรื่องดังกล่าว เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ส่งออกในการก้าวเข้าสู่ AEC ในปี 2558 นี้ ทั้งนี้นับเป็นเรื่องที่ดีที่อุตสาหกรรมพลาสติกผลิตภัณฑ์ยางและปิโตรเคมี กลับเข้ามาอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นหลังจากวิกฤตน้ำท่วมเมื่อปีที่ผ่านมา พร้อมคาดการณ์ว่าจะมีแนวโน้มเป็นในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะในส่วนของพลาสติกและเม็ดพลาสติกนะคะผลิตภัณฑ์พลาสติกตอนนี้ก็ในตลาดหลักๆก็ยังขยายตัวได้ดีอย่างเช่นตลาดจีนญี่ปุ่นนะคะยังมีความต้องการของสินค้าค่อนข้างดีนะคะแนวโน้มก็ สำหรับช่วง5เดือนที่ผ่านมาถึงแม้ยังติดลบอยู่ส่วนใหญ่ก็เป็นผลกระทบจากภาวะน้ำท่วมที่ทางโรงงานเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างปรับตัวนะคะแต่แนวโน้มตลาดเนี่ยก็ค่อนข้างดีในช่วงครึ่งปีหลังเป็นต้นไปเนี่ยก็น่าจะเป็นบวกได้ค่ะในส่วนของตลาดอาเซียนเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เติบขยายตัวได้ดีนะคะถึงแม้เราจะเจอภาวะวิกฤตการณ์ทางการเงินในยุโรปหรือตลาดต่างๆที่ประสบปัญหานะคะตลาดอาเซียนเนี่ยยังเติบโตได้ในระดับสูงนะคะมากกว่า คิดว่า 7-8% นะคะตอนนี้ก็ยังขยายตัวดีค่ะในส่วนของกรมส่งเสริมการส่งออกนะคะเรามีสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศในอาเซียนเนี่ย ทั้งหมด9สำนักงานนะคะใน8ประเทศนะคะก็เป็นกลไกสำคัญเลยที่จะช่วยให้ท่านผู้ประกอบการที่จะรับทราบข้อมูลเรื่องของตลาดต่างๆนะคะแล้วกฎระเบียบทางการค้าต่างๆเราก็จะมีรายงานสถานการณ์ภาวะตลาดเข้ามาที่กรมส่งเสริมการส่งออกต่อเนื่องนะคะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการส่งออกนะคะ www.ditp.go.th ในส่วนของผู้ประกอบการที่จะต้องปรับตัวก็คือจะต้องรู้จักนะคะตลาดให้มากขึ้นพยายามศึกษาเพราะใน AEC เนี่ยจริงๆแล้วมันยังมีความแตกต่างของในแต่ละประเทศทั้งความต้องการสินค้ากฎระเบียบต่างๆแล้วก็ช่องทางที่จะเข้าไปถึงตลาดรวมทั้งระบบโลจิสติกต่างๆที่ยังมีความแตกต่างกันในแต่ละประเทศซึ่งจะต้องศึกษาข้อมูลอันนี้ก่อนให้ดีนะคะในอีกส่วนหนึ่งก็คือการ ปรับตัวเรื่องทางด้านต้นทุนเพราะว่าการเปิด AEC แล้วไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวยังมีประเทศต่างๆที่เข้ามาลงทุนเป็นประเทศนอกกลุ่มอาเซียนเนี่ยที่จะเข้ามาก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้การแข่งขันในอาเซียนเนี่ยมันสูงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับตัวเรื่องของประสิทธิภาพการผลิตต่างๆนะคะเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อที่จะแข่งขันได้ค่ะ
อย่างไรก็ตามอุตสาหกรรมของไทยยังคงต้องเร่งปรับตัวอยู่ โดยเฉพาะธุรกิจ SME ที่จำเป็นอย่างมากในการก้าวเข้าสู่ AEC เพื่อให้สามารถแข่งขันกับประเทศสมาชิกได้
เข้าสู่ช่วงสรุปข่าวท่องเที่ยวที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นะคะ Travel News Network สัปดาห์นี้เราไปดูเรื่องของปีมหัศจรรย์เมืองไทยค่ะคุณผู้ชม ลิเกไฮเทคกำลังเป็นที่กล่าวขานถึงนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นการที่นำเอาเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีไทยของเรานะคะ นั่นก็คือผ่านเรื่องของการแสดงลิเกเนี่ยมาเป็นจุดขายสำหรับการที่เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยเราไปชมกันค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขานรับปีมหัศจรรย์เมืองไทย 2555 จัดมหกรรมมหัศจรรย์มรดกไทยลิเกใจกลางกรุง ณ สยามพารากอน ชวนท่องเที่ยวไทยผ่านลิเกไฮเทคที่ผสมผสานเทคนิคมัลติมีเดียที่ทันสมัย เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์และคุณค่าของมรดกไทย พร้อมมั่นใจการแสดงลิเกสมัยใหม่ จะช่วยสร้างสีสันและเพิ่มมูลค่าทางการตลาดให้กับการท่องเที่ยวไทย
สำหรับงาน มรดกไทยลิเกครั้งนี้นะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเราจัดขึ้นเพื่อนำ มรดกทางศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยมาเชิดชู และก็เป็นสิ่งจูงใจให้เห็นถึง ความเป็นไทย มีอยู่ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปเดินทางท่องเที่ยว แล้วก็ได้ไปสัมผัสกับศิลปะวัฒนธรรมในรูปแบบต่างๆนะครับเราจะมีทั้งที่เป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยว เราจะมีทั้งที่เป็นวิถีชีวิต เราจะมีทั้งที่เป็นศิลปะการแสดงนะครับ และลิเกนี่ก็เป็นศิลปะการแสดงรูปหนึ่ง ซึ่งจะประกอบกันด้วยศิลปะหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกายอันอลังการนะครับ การร้องอย่างเป็นเรียกว่าเป็นปฏิภาณกวี คือสามารถจะร้องกลอนสด แล้วก็เล่าเรื่องราวต่าง ๆ ได้อย่างลึกซึ้ง นอกจากนี้ยังนำเรื่องวรรณคดีมาเล่นนะครับ มาแสดงแล้วก็ย้อนไปถึงสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ที่สวยงามต่างๆ ของประเทศไทยนะครับ ในงานนี้เนี่ยเราหวังว่าจะสามารถจะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวนี้ให้ไปท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับ เพราะลิเกเนี่ยเขาจะมีชุมชนของเขาอยู่ในพื้นที่เราสามารถจะไปเที่ยวในหมู่บ้านลิเก อย่างเช่นที่จังหวัดอ่างทอง จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัด นครสวรรค์ พิจิตร จังหวัดนครราชสีมาเขาจะมีเป็นหมู่บ้านลิเกเลย พอเราเดินเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยจะได้ยินเสียงเขาฝึกหัดเขาร้องเพลงลิเกกันเขาซักซ้อมบทลิเกกัน อันนี้ก็เป็นถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างหนึ่งในแบบอย่างของวิถีไทยครับ
ภายในงานมหัศจรรย์มรดกไทยลิเกครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิอาทิ ศาสตราจารย์กิติคุณ ดร.สุรพลวิรุณลักษณ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อนุกูลโรจนสุข คุณบุญเลิศนาถพินิจและคุณพงศักดิ์สวนศรีเป็นต้น มาดูแลงานดังกล่าวให้มีความพิเศษยิ่งขึ้น ทั้งยังรวมดาวลิเกดังของเมืองไทยอาทิชยามิตรชัย ทูลไทยบางระจัน ณชัยอนันต์ ผาภูมาลัยนาค และจันทราดาราทิพย์มาร่วมให้ความเพลิดเพลินอีกด้วย
มาดูเรื่องการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์บ้างนะคะ เราจะปลุกจิตสำนึกให้เยาวชนไทยนั้นมีจิตที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้อย่างไร ก็ต้องผ่านการท่องเที่ยวนี่แหละค่ะ คิดแคมเปญใหม่นะคะ Seven Green Ways ครั้งนี้ได้ 2 พระเอกหนุ่มค่ะชอนจินดาโชติแล้วก็เป้อารักษ์นะคะ มานำขบวนไปเที่ยวใน 2 จังหวัดด้วยกันก็คือเชียงคานแล้วก็เมืองน่าน เราไปดูกันค่ะว่าแต่ละทริปที่ทั้งสองหนุ่มจะไปท่องเที่ยวมีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับนิตยสารอเดจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์แนวอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมพร้อมร่วมเสวนาสัมผัสและสร้างวิถีการท่องเที่ยวแบบใหม่ภายใต้แนวคิด Seven Green Ways โดยเน้นการให้กลุ่มเยาวชนมีจิตสำนึกและมีส่วนร่วมต่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมใน2เมืองหลักที่กำหนดเป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวของประเทศไทยเพื่อก้าวเข้าสู่ทิศทาง Going Green คืออำเภอเชียงคานและจังหวัดน่านโดยทริปเชียงคานเมื่อวานนี้ได้ชอนจินดาโชติร่วมแพ็คกระเป๋าเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองแสนสงบริมแม่น้ำโขงปั่นจักรยานตามหาความงดงามในวันวานพร้อมร่วมกิจกรรมตักบาตรข้าวเหนียวประเพณีพื้นเมืองดั้งเดิมและทริปอยู่น่านนานๆนะที่ได้เป้อารักษ์มานำขบวนเที่ยวจังหวัดน่านชมศิลปะวัฒนธรรมล้านนาพร้อมร่วมทดลองทำชาเมี่ยงแบบต้นตำรับ
ขอเชิญชวนประชาชนคนไทยเที่ยวไทยให้ครบพบไทยให้ทั่ว แล้วก็อย่าลืมไปเที่ยวอีสาน เพราะว่าตอนนี้เองนะคะภาคอีสานของเราก็ กำลังคึกคักในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว เพราะว่า อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้จะมีประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา นะคะซึ่งเป็นประเพณีที่สำคัญของประเทศไทยก็จะจัดขึ้นทั้งที่จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ที่จังหวัดสุรินทร์พร้อมกับประเพณีตักบาตรบนหลังช้างนะคะแล้วก็ ช่วงเทศกาลออกพรรษาเองก็จะมีเทศกาลท่องเที่ยวต่างๆนะคะตามเข้ามาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นประเพณีบั้งไฟพญานาคของจังหวัดหนองคาย ตีช้างน้ำนองของมุกดาหาร หรือว่าเทศกาลออกพรรษาของจังหวัดเลยนะคะหรือว่า แห่ปราสาทผึ้งของสกลนครไหลเรือไฟของนครพนม เทศกาลแห่ดาวช่วงคริสต์มาสของจังหวัดสกลนคร หรือว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะป่าดงนาทาม ดอกไม้ในลาน สวนสมเด็จตามรอยเสด็จสมเด็จพระนางเจ้านะคะที่ผาแต้ม จังหวัดอุบลราชธานีเหล่านี้เป็นต้นนะคะแต่สำหรับโครงการนี้เที่ยวทั่วไทยหัวใจสีเขียว ก็คือโครงการดีๆที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเอง เราจับมือกับนิตยสารอาเดนะคะแล้วก็เชิญชวนทั้งเยาวชนประชาชนคนไทยทุกคนที่มีหัวใจสีเขียว เดินทางท่องเที่ยวไปกับเรานะคะตามกฎกติกาที่ได้ว่าไว้ไปทำอะไรนะคะไปทำกิจกรรมดีๆในพื้นที่ดีๆกันเถอะค่ะเพราะว่าในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนั้นไม่ว่าจะเป็นเชิงนิเวศ เชิงวัฒนธรรมเชิงวิถีชีวิตหรือเชิงอนุรักษ์ก็แล้วแต่ในที่สุดแล้วทั้งหมดทั้งหลายก็มารวมด้วยคำคำเดียวว่าการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนั่นเองเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นที่ปายไม่ว่าจะเป็นที่ เชียงคานไม่ว่าจะเป็นที่น่านหรือที่ไหนก็ตามขอให้เราเที่ยวด้วยหัวใจใหม่เพื่อเมืองไทยยั่งยืนเที่ยวไปเรียนรู้ไปเที่ยวไปอนุรักษ์ไปนะคะเพื่อเมืองไทยของเราจะได้เป็นพื้นที่สีเขียวนะคะอย่างยั่งยืนตลอดไป
ส่วนใครที่อยากเป็นผู้โชคดีเพียงทริปละ 40 ท่านเท่านั้น สามารถส่งภาพถ่ายในอดีต พร้อมคำบอกเล่าความประทับใจไม่เกิน1หน้ากระดาษ A4 เพื่อร่วมเดินทาง ทริปเชียงคานเมื่อวานนี้ พร้อมชอนจินดาโชติหมดเขต3กันยานี้ หรือส่งบทความบทกวีหรือกลอนที่แต่งโดยต้องมีคำว่าอยู่น่านนานๆนะ ความยาวไม่เกิน1หน้า A4 เพื่อร่วมเดินทาง อยู่ในทริปอยู่น่านนานๆนะ พร้อมเป้อารักษ์หมดเขต1ตุลาคมนี้ ใครที่อยากร่วมทริปกับทั้งสองหนุ่มจะต้องรีบกันหน่อยแล้วนะคะ
แล้วก็หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับรายการเจาะข่าวเล่าความกับดิฉันอวัสดาปงมนตรีสัปดาห์นี้นะคะ ก่อนจากการคุณผู้ชม วันนี้มีหนังสือนะคะจาก DMG ทำดีที่พ่อทำนะคะ มาแจกให้กับคุณผู้ชมที่โชคดีส่ง SMS นะคะ ชื่อรายการเจาะข่าวเล่าความ มาที่หมายเลขโทรศัพท์ 0816336677 ค่ะ 3 ท่านแรกนะคะ จะได้รับหนังสือทำดีที่พ่อทำไปสำหรับวันนี้หมดเวลาสัปดาห์หน้าบ่าย 2 โมงวันอาทิตย์เราพบกันใหม่นะคะ TNN 24 สวัสดีค่ะ